ดีค่ะ มาพบกับ JK โน๊ะนะคะ เรานำเสนอบ้านพร้อมที่ดินเป็นบ้าน2ชั้นเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ บ้านเดี่ยวท้ายซอย ถนนคู้คลองสิบ เนื้อที่ 60 ตารางวาค่ะ คู้ฝั่งเหนือหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นบ้านมือสองรีโนเวทใหม่ เรียบร้อยสวยงามมากๆค่ะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด 60 ตารางวานะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องครัวแยกออกมาค่ะ เป็นสัดส่วนอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ราคา 2,900,000 บาท รวมโอนให้ด้วยค่ะ อยู่ใกล้กับบิ๊กซี โลตัส แม็คโคร หนองจอก โรงเรียนวัดศรีสุขสถาพร มหาวิทยาลัยมหานครนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเป็นสถานที่สำคัญในโซนนี้เลยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้โรงพยาบาลคลองสามวา อยู่ใกล้สำนักจุฬาราชมนตรี สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามนะคะ การเชื่อมต่อสะดวกสบายค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ สามารถเชื่อมต่อถนนลำลูกกาได้ ถนนมิตรไมตรี ถนนประชาร่วมใจ ถนนเลียบวารี และถนนนิมิตใหม่นะคะ บ้านสวยแบบนี้รีโนเวทแล้วเหมือนใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ 2,900,000 บาท ราคาแบบนี้นะคะ น่าจับจองกันมากๆ สนใจทำงานอยู่ในพื้นที่นะคะ หรือต้องการหาซื้อบ้านกันอยู่ในโซนของหนองจอกกรุงเทพ ลองเข้าไปชมพื้นที่นี้ได้นะคะ นัดหมายวันเวลาหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อคุณแจงโดยตรงตาม ID ไลน์ใต้คลิปค่ะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรไปเลยนะคะทุกท่านเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันโดยตรงนะคะ JK โนขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ